สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลล์อ้อมไพสาลีเจริญยนต์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีรถเข้าใหม่มาแนะนำกันอีกแล้ว รุ่นยอดนิยมอีกแล้วค่ะ TOYOTA HILUX REVO สองจุดสี่ J Plus ปี สองพันสิบเก้า เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มจากด้านหน้าของตัวรถกันนะคะ ตัวรถนะคะจะเป็นสีขาวนะคะ ส่วนกระจังหน้านะคะจะเป็นสีดำนะคะดำด้านตัดด้วยโลโก้โตโยต้านะคะ สีโครเมียม ส่วนด้านล่างนะคะ กระจังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำตาข่ายนะคะ ไฟหน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ไม่มีแตกร้าว ไม่มีน้ำเข้านะคะ โคมไฟยังสวยกริบส่วนรุ่นนี้นะคะ ไฟสปอตไลท์ยังไม่มีมาให้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันต่อเลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างบ้างนะคะ ด้านข้างของรุ่นนี้นะคะ หูกระจกนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวนะคะ ส่วนไฟเลี้ยวนะคะ จะมีอยู่ที่แก้มทั้งสองฝั่งเลยนะคะ มาพร้อมโลโก้ Hilux ตรงนี้นะคะ มาดูสเปคยางกันบ้างนะคะส่วนสเปคยางนะคะ ตัวนี้จะ สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า นะคะ ตัวนี้จะเป็นขอบ สิบห้า นะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวมาชมด้านหลังกันต่อเลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังของ TOYOTA HILUX REVO ตัวนี้นะคะ ก็จะมีโลโก้นี่เลยนะคะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แล้วก็กล้องหลังด้วยนะคะไฟท้ายนะคะ ไม่มีแตกไม่มีร้าว ไม่มีน้ำเข้านะคะ รับประกันสวยกิฟนะคะ มาพร้อมกันชน ด้านหลังเอาไว้ให้ขึ้นลงสะดวกสบายเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในตู้กันบ้างว่ามีขนาดเท่าไหร่ค่ะ ขนาดของตู้นะคะ ก็จะสูงหนึ่งเมตรหกสิบนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับคนที่ต้องการนำรถไปใช้แบบเชิงพาณิชย์นะคะภายในนะคะก็จะมีตาข่ายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ แม็กไลเนอร์นะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ไม่มีไม่มีรอยริ้วรอยใช้งานหนักเลยนะคะ เหมาะกับคนที่ใช้งานเชิงพาณิชย์มากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของเครื่องยนต์กันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ เจ้า TOYOTA REVO สองจุดสี่ J Plus ตัวนี้นะคะ มีขนาดเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ ในเรื่องของเครื่องยนต์เกียร์นะคะ ทางไพศาลีเจริญยนต์นะคะ การันตีให้เลยค่ะ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์ให้นานสูงสุดถึง สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโลนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันต่อเลยค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ รุ่นนี้นะคะจะคุมโทนด้วยสีดำหมดเลยนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ระบบความปลอดภัยนะคะ แอร์แบ็กจะมีสองลูกนะคะ แล้วในส่วนของเครื่องเล่นนะคะ ก็จะเป็นเครื่องเล่นเดิมติดรถเลยนะคะ มีช่องต่อพิเศษนะคะ ช่อง ยู เอส บี มาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของแอร์ก็จะเป็นแบบปรับปกติอยู่นะคะ เป็นแบบหมุนนะคะ มาพร้อมกับกล้องหน้านะคะ ที่ติดมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถกระบะสายทำมาหากินนะคะ ต้องขอแนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ เจ้า TOYOTA HILUX REVO สองจุดสี่ J Plus ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ เพราะว่ามาพร้อมกับตู้ทึบความสูงขนาด หนึ่งเมตรหกสิบ กันเลยทีเดียวนะคะ พร้อมใช้งานพร้อมขนเงินขนทองเข้าบ้านขนาดนี้นะคะ พลาดไม่ได้แล้วนะคะ ออกรถเพียงแค่ศูนย์บาทนะคะ ค่างวดเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ สนใจคันนี้นะคะ คลิกลิงก์นี้ได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ไพสาลีเจริญยนต์ของเราทุกช่องทางด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี นะคะ Facebook TikTok นะคะ YouTube นะคะ ฝากติดตามชื่อเดียวกันนี้นะคะ ไพสาลีเจริญยนต์ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ